โดยสบายดีสบายดีกะกาบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะโดยบ่ว่าจะเป็น FC จากฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศ โดยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้ว โดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่กับช่อง YouTube น้องพลอย Channel คือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางมาทางบ้านก่อนแต่เนาะมื้อนี้เนาะก็คือมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาหาทางแม่กองเนาะก็คือเป็นสาวเนาะสาวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเป็นสาวใหญ่ที่เพิ่นเคยเปิดใจไปแล้วเนาะก็คือเพิ่นมีโรคประจำตัวมื้อนี้เราก็มีโอกาสได้มาหาเพิ่นเนาะก็สิได้เข้ามาหาเพิ่นมาสอบถามว่าเป็นอะไรเนาะว่าดีขึ้นแล้วบ่หรือว่าไปตรวจเบิ่งแล้วบ่หรือว่าไปผ่าตัดแล้วบ่มีเงินไปผ่าตัดแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้ก็มาฮอดหม่องฮอดบ่อนไปที่เรียบร้อยเนาะก็สิเข้าไปหาเพิ่นก็เลยเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่บ่อยู่เนาะก็สิเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นนํกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ โดยสิเป็นได้ใดเขาก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยเนาะก็สิไปเบิ่งไปส้มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยสิเป็นได้ใดเขาก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายด
สบายดีี
โอ้ยทางเฮาก็มาครั้งแรกเนาะ
โดย
โดย
แต่ทางสาว
โดย
ก็ยังบ่ฮู้ชื่อ
วาสนาเคยถ่ายนะบ่
ถ่ายมาครั้งหนึ่งแล้วเนาะ
แม่นเคยถ่ายมาแล้วครั้งหนึ่งมานี่มาหอบ
รอบที่สองตอนนี้
โอ้ย
ที่สอง
ก็ขออนุญาตถามชื่อก่อนเนาะชื่อหยังเนาะ
เพิ่นชื่อหยัง
ซื้อกล้อง
ทาง อื
แม่โกงเนาะ
ม
โดย
อืมอายุเท่าใดเด้เนาะ
อายุจักปี
สี่สิบเจ็ด
อืมสี่สิบเจ็ดเป็นจังไดบ่ลูกผัวอยู่ไสเนาะ
ลูกผัวก็พูดแล้วไปฆ่าท่านพูดแล้ว ลูกผัวก็ได้
อืม
ไปฆ่าท่าน
โดยผัวนั่นไปฆ่าท่าน
โอ้ อยู่ไสน่ะ
ขาย ขายทานบ่
พูดเลย ตั้งแต่ไว้ตกพูดแล้วบ่เกิดเลย
ภาษา
โอ้
โอ้
ว่าเสียใจ
ว่าว่าจนงงเลย
บ่ให้ทีมงานงงเนาะ
โอ้ยขอรอเพิ่นไปฆ่าท่านอีดี
ไปฆ่าท่านนั่นนี่เลย
อ่า
อืมอืมอืม
จนบ่ได้คืนมา
บ่เห็นมาจักเทื่อเลย
บ่แล้วจนว่า
โอ
โอ้ยเนาะ
สิบปีเดียวนี่แหละ
้
ยังบ่เห็นคืนมาเลย
เลย
ลูกเต้าเลยจ้ะ
ลูกก็สามคนลูกอะ
อืมใหญ่เบิดดับเบิล
โอ้เพิ่นก็เว้าให้เฮาหัวเนาะเว้าหัวไป
ถึงว่าตลกเนาะ
ไข่หนึ่งไข่หนึ่ง
ฆ่าท่าน
โดย
คิดว่าไปขายทานขายหยังเนาะว่าจนงงเบิด
อืม
เอาพละคนกับบ่นั่นได้
อืม
บ่
เนอะ
อืมอืม
เข้าใจได้
บ่เข้าใจเนาะ
แม่นบ่เข้าใจเนาะ
อ่า
อืม
โดย
มาครั้งแรกถามครั้งแรกก็อึ้งเลยพวกมา
อ่ะ มาเข้าไปเฮ็ดเล็บเลยเด้อ
อยาก ฆ่าท่านน่ะติ
บ่ได้ไปเฮ็ดหยังบ่มื้อนี้
มานี่ฮะไข่ยานี่แหละ
โดย ไผเองบ่
อืม
ไข่เองนั่นแหละ
ไผใช้เองหรือว่าไผขาย
บ่ได้ขายแล้วเอาไปมุงเถียงเอาไปมุงเถียง
ใส่เองนี่แหล้วเนาะ
โดยคือทางเพิ่นน่ะเป็นหยังสาวะ
เพิ่นเป็นอันนั่นบ่เจ้าเป็นก้อนเบ้าบ่
เป็นลูก โดย
โอ
เพิ่น้เป็นก้อนเบ้าในมดลูกเนาะ
อืม
อืม
เจ็บเบ่
เจ็บมันเลย
ตอนนี้ก็เจ็บบ่ตอนนี้
อืม
เดี๋ยวนี้บ่ได้เจ็บกินยามาไปหาหมอได้
โอ
อืมอื้ม
ไปหาหมอได้จักมื้อเลย
กินยา ไปมวนถิดเทิงขวบมันนี่แหละ
โดย
ว่าไงอาทิตย์หนึ่งว่าซั่นซะเนาะ
แต่เพิ่นว่าเบิดยาแล้วเพิ่นให้ไปอีกบาดนี้เพิ่นว่าให้ไปยกเพิ่นว่า
อืมตัดถิ่มเลย
ไปไปยก
แต่สุดก่อนเพิ่นให้ไปอันเพิ่นว่าสิอันนั่นบ่ตัวเองว่ามันยังบ่มีเงินท่านหมอเอ้ย
ก็ได้ก็หยก
ไปก็ยังบ่ยังว่ายังบ่จัก
ยังไปทำมันซ้ำ
บ่ไปคลินิกแล้วไปกวดสองบอดสามบอดแล้วไปคลินิก
โดย
มีแต่ไปคลินิกนี่นะไปเพิ่นก็เว้าคือเก่ามีแต่ว่ายกเอาอย่างเดียวเพิ่นเว้าสิ
อื
โดย
ม
ตัวเองว่าสิเอาเงินเอาคำมาสิได้ท่านหมอเอ้ยท่านนี่แหละบ่มีก็รับกู้เอาแล้วเพิ่นว่าเฮ็ดได้จ้ะ
โดย
คันว่าสิกินหักไม้พอกหักตอกไปก็มันบ่เซาเพิ่นว่า
โดย
แล้วมีแต่นั่นอย่างเดียวเพิ่นว่าตัวเองก็บ่จักได้เว้านะคือบ่มีแต่บ่มีอย่างเดียวนะแต่ได้แต่มันบ่มี
เลย
โดยก็แบบ
ไปสิเอาให้เฮาอะจังเลย
แพงบ่
ไปกันคลินิกน่ะไปจุดก่อนน่ะแสนห้า
ทำได้แบบผ้าตัดกับสีแพงอยู่เนาะใช้จ่ายหลายอยู่เนาะ
แม่นเลย
เออมันก็สิได้แล้วเนาะ
จอกได้แจ็คเนาะ
อืมอืม
ค่าสุดค่ายาค่าอยู่ค่ากินอีก
นี่เฮาไปอันนั้นก็
เจ็บมาโดนแล้วบ่เจ็บ
หาก็ได้เดือนกว่าแต่มันเจ็บอยู่
เออ
โดย
เจ็บแล้วก็
อันคือว่าแล้วเนาะเพิ่นให้ผ่าตัดหรือว่ายกออกได้อยู่เนาะถ้า
ปวด
โดย
ยกออกแล้วก็สิบ่เจ็บแม่นบ่
เราว่ามันก็สิบ่เจ็บแล้วว่าเนาะ
เนาะมันเป็นน้ำ
เพิ่นเว้าอ่ะ
อืม
มดลูกเนาะ
อืม
โดย
อืม
แต่ว่าขึ้นหางยังบ่มีเงินไปยกเนาะ
อืมมีเงินมีคำนี่นะ
ก็เลยยังอดเจ็บปวดอยู่กินยาระงับไว้ซื่อๆเนาะตอนนี้เนาะ
อืมกินยาระงับไว้
ถ้าว่าเบิดยาก็
ยาก็หากะเบิด
เจ็บคือเก่าบ่
คือเจ็บคือเก่า
เออเจ็บคือเก่าเพิ่นเบิดยาแล้วเบิดแล้วยาก็ได้
อืม
อืม
แต่มันกินอันนี้เบิดแล้วเพิ่นว่าให้ไปยกเพิ่นว่าสิแหละ
อืมอืมอืม
ไปเอายาแต่ละเทื่อนะเบิดหลายอยู่บ่
แบบ แบบเพิ่นให้ไป
ไปชุดก่อนน่ะแสนห้าไปชุดนี้เบิดแสน
ไปยกไปปาดตอนเฮาบ่ได้เจ็บอย่างเงี้ยเนาะ
โดย
แปด
โดย
ยังเบิดซำนี้ก็ว่าซำนี้เนาะนี่ว่าได้จ้ะไปกินก็
โดย
เช่นเป็ดกี่พันนี่บ่
แสนแปดกีบเฮานั่นแล้ว
อืมจะไปเบิ่งเก่งเกาะกูได้
บ่มีนี่ก็ยังบื้อตายเลย
ไปหาเพียงเกาะ
เรา
เนาะให้ได้จะไปยืม
เราว่าบ่มีหยังสิว่าถามว่าเป็นบาทบ่เนาะว่ะ
เลย
เป็นได้เงินบาทเนาะแต่เงินกีบก็ยังอันนั้นก็เทว่าเงินบาท
แต่เป็นหวัดก็ ถือว่ายกออกดูได้เนาะ
เอ้ย
หากันยังบ่
ลูกเจ้าจักคนลูกเจ้าเจ้า
ลูกสามคน
ลูกสามคนใหญ่เบิดละบ่
อืม
ผู้ใหญ่อันสองผู้น้อยผู้หนึ่งผู้ใหญ่ก็ไปน้ำลูกน้ำเมียแหละผู้ใหญ่ก็ได้
วันนี้
โอ้
แต่ผู้
ครอบครัวแล้วเนาะ
นี่บ่ทางหลังนี่บ่เฮือนซานเพิ่นทางหลังเฮานี่บ่
ที่สอง เนาะ นี่นี่เฮือนกัน
โอ
อืม้
น้อยใหญ่ก็เบิ่งเอาเฮือนก็ได้ทุกข์ยากก็ได้
เฮือนสมัยโบราณเนาะ
เลยเพิ่นก็อยู่ไปนี่แหละเนาะ
อ่าก็พอได้อยู่อยู่เนาะคันแม่เฮา
เอออยู่ไปน้ำลูกน้ำหลานนี่นะ
โดย
บ่เจ็บบ่ปวดเนาะ
ก็หลานอันนี้ก็ได้เห็นอย่างนี้ป้าเจ็บแล้วก็มาหลานก็ได้
อืม
โดย
อืม
แสดงว่าเฮาบ่บ่เจ็บบ่ปวดก็พออยู่ก็อยู่ไปเนาะเฮือนซานก็พออยู่นั่นนี่ก็
น้อยก็พออยู่อยู่คะแนนว่ามันอยู่ดีมีแฮงเนาะ
แม่นั่นแหละอันนี้เจ้าก็เจ็บนอนเอาแนบอยู่
แม่น
อืม
อืม
เขาก็สิอยู่บ่คักบ่แน่ลูกหลานก็เลยมาหาป้า
โดยแต่ละมื้อก็บ่มีความสุขเนาะแบบ
บ่แล
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปแต่ร่างกายแต่จิตใจเฮาน่ะมันอยู่ในใจพุ่นเนาะ
อืมไผเบิ่งดูไผหญ้าเบิ่งดูหะอยากเบิ่งเลย
ให้ขึ้น
ไผโลด
ให้หญ้าลองเบิ่งเนาะ
ที่ไฟนี่แหละเนาะอยากก็จะให้ไฟให้เบิ่งมัน
แม่น แม่นแล้วอยากเห็นแล้วเนาะเวลา
ให้ FC เฮาได้เบิ่งนำเนาะ
อยากเบิ่ง แม่น
โดย
ว่ามี FC เฮาประเทศไทยก็ยังมีภัยหญ้าเป็นอยู่บ
นี่เด้อ
แม่น
่
อืมเฮ็ดนั่นแล้ว
พี่น้องเบิ่งกันได้
เฮ็ดไปนี่แหละเฮ็ดได้จ้ะ
โอ้สอดว่าอย่ามันอย่ามันดิ้นบ่
เลย
อืม
แม่นอ่า ใช่โตบ่น่ะ
เออ มาใส่ตอกเนาะ
เอามายัง
แม่นบ่ตก
จังหยัง
บ่แม่นว่าโต
บ่น่าน่ะว่าซั่นเขาห้องไหลไหลเขาตาม
ค่ะ
โอ้ที่ว่าต่างศาสตร์
ซาดนี่
เออ
บ่อ้าว
อะไรตาม
อืม
มันสิทนอยู่บ่
สารเฮ็ด
ผ้าไหลก็คักแท้เลยจนว่า
ว่านั่นแหละ
เนาะ
ไผหญ้าได้เนาะ
เห็นมันมั่น
แม่นอยู่
เลยเอาไป
แต่ว่าก็บ่เคยฮู้จักเทื่อเนาะ
อืมลองเบิ่ง
อืม
ไผมึงได้หลายได้หลายบ่จิ
ฮะ
ไผมึงให้ไปจักไผ
บ่เจ
คือเราว่าเราตกใจว่าเจ๊ว่ะ
อายเด้
เอาเนาะ
อายเด้
ห้องนี้ได้จ้ะ
อืม
มันนี่หาก็ได้สามการมันนี่เมื่อวานนี่เมื่อยแล้วก็บ่ไผเมื่อวานนี่
โดยโดยโดย
โดย
มื้อใดบ่เมื่อยแล้วก็ไปนอนอยู่
เอาคือใส่น้อยแท้น่ะ
เอ้ามันหญ้าบ่หลายแล้วก็ได้นั่นไป
เนี่ยเวลาเออยอม
อืมยอม
โหยอมบ่
ยอมให้บางๆเนาะ
ไผไปเกี่ยวหญ้าให้เจ้านี่
ไปเกี่ยวเองนั่นแหละ
ชุมเจ้าอยากอยากลองบ่เป็นบ่ชุมเจ้า
อ้า บ่บ่เป็น
โอ้ยตะกี้ข้อยก็บ่เป็นนะ
โดย
ผัวข้อยหนีแล้วข้อยก็เลย
โอ
แต่ตา
เฮ็ดเอาเอง
้
ก็ลองเราได้อยาก
เลย
โอ้ย
ลอง
เจ้าบ่ต้องห่วงข่อยเป็นอยู่แล้ว
บ่เป็นก็เป็นคือว่าแล้วบ่เป็นแล้วตะกี้
อื
บัดนี้ผัวหนีแล้วก็เจ้าบ่เฮ็ดผัดบ่ได้
ม
เป็นอยู่ได้บ่ได้ขี้
หั้นนะ
ก็
พอได้มุงเถียง
มูได้
ถ้าว่ามีคนมาถามชื่อก็ขาย
ยับออกมาอีก
หึ
บ่แม่
บ่เคยขาย
บ่เคยขาย
มันยังอยากสั่นอยู่เสีย
ขายเพียง
เนาะ
แม่นอยู่
อืม
ไว้มุงเถียง
เจ้ายังอยากเอาก้านมันสั่นอยู่เสีย
แม่นอยู่
ต้องถอยมาตั้งปี
ต้องให้มันเหลื่อม
ต้องให้มันเดือม
แต่ว่า
อยู่สวน
มันนั่นมัน
อันนี้เครื่องนึงเลยเพิ่นเฮ็ด
เฮาเองบ่นี่หญ้านี่แม่
แม่น มุงได้บ่ให้ให้มันยับมาทางปลายพี่ได้
เป็นไพ่ไว้มุงหลังคาเฮือนเนาะแทนดังกะสีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
บ่เป็นก็ยังว่าเฮ็ดไปซื่อๆยังว่า
เออเฮ็ดด้วยลุงจันทร์เฮ็ดด้วยค่ะ
FC เนาะ
อืมเพราะถ้าเจ้าเฮ็ดวิธีมันก็ไอ้ความหนามันเด้มันสิบ่หนาเนาะ
มันได้สั่น
บ่นาน
แม่นบ่หนา
บางๆ
อืม
มันไปปลายเบิดเนาะ
ปลายๆเบิด
อืมปลายกับเงาซ้ำกันมันจะบ่ทนปานใดเนาะ
แม่นต้องต้องเอาเงามันยับมาทางปลายหน่อยหนึ่ง
จนหมู่ถามไผเฮ็ดการหญ้าเฮ็ดเองนั่นแหละ
โอ้
ยังเฮ็ดเป็นบ่เป็นก็เฮ็ดไปนั่นแหละทางนี้ก็ได้ได้จ้ะ
อืม
เลย
โอ้อันนั้นเขาต้องเกี่ยวเกี่ยวคืนไว้บ่
บ่เฮ็ดไป
เกี่ยวคือแม่นอยู่พอหัด
ยันเพิ่นหนีเนาะเอายันเพิ่นบ่ทน
แม่นหัดไว้
อืมนั่นนั่นเนาะ
ปกตินะเอาตอกบ่คำวานบ่มีอันนี้กะ
อืมตอก
ตอกแล้วก็โปก็ได้เนาะ
อืมใช่ละเสียกฟาง
แม่น
โอ้ยเชือกพางได้เนาะ
ได้
เป็นเอาใด
เกี่ยวมาเบิดแล้วบ่นี่หญ้า
ได้ ได้
แล้วโอ้ยหญ้าชิบลูกหนึ่งจักสิได้เท่าใดแล้วจังว่าเอาเท่านั้นเท่านั้น
อืม เบิดแล้วเนาะ
ยันชิบลูกเพิ่นเอา
สิบลูกนี่จังหับ
หึ
นั่นได้ขอสิถามเพิ่นแล้ว
สิบลูกนี่จังหับจิ
จังหาบ
แม่น
ชั่วจังซั่น
อ่ามันมีหาบได้
หาบหนึ่งมีจักลูก
หาบหนึ่งมีจักลูกสิบลูกนี่จักหาบ
หาบหนึ่งมีจักลูก
หา
หก
เออแม่นอยู่เนาะเบื้องละสาวของหาบเนาะ
แม่น หนึ่งสามห้า
จักแล้วอันนี้หาเบื้องละลูกนี่แล้ว
ก็แสดงว่าลูกครึ่ง
แม่น
เบิ่น
เอ้ยหาบครึ่งอืม
หาบ หาบกับสี่ลูกเนาะ
หาเบื้องละลูกแล้วเนาะ
แม่น
โดย
เลย
บ่เพราะว่าหญ้านี่จำนวนของมันมันต้องมีหาบได้
เรางงเลย
แม่น
เอายังแต่ว่าลูกลูกเล็กๆว่านี่เอ้า
แต่หาบหนึ่งก็มี มีหกลูก
จักหาบ
ลูกย่านะฮู้อยู่ว่าลูกเป็นลูกนะ
โดย
เออ แต่ว่าอันนั้นบ่เป็น
เลย
โดยเป็นหาบอีกสิบ่ฮู้เนาะ
หาบนะบ่ บ้านเฮาจะซื้อแบบหาบละอันนี้
แม่นถ้าเฮามาขายนำเจ้านี่จะมาซื้อนำเจ้านี่ต้องต้องซื้อเป็นหาบได้
มาซื้อเจ้าเจ้าต้องขายหาบ
บ่
เลย
เจ้าสิขายให้เฮาแบบใดเป็นหาบมัน
แล้วข้อยก็บ่จักเนาะ
บ่เคยขายติ
มันยังบ่จักอือ้
โอ โดยโดยโดย
มันบ่เคยขาย
ยังบ่จักเนาะ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้นะ
กินแล้วข้าวเช้า
โอ
อืม ไว้หยังนอกกิน
เจียวเขียดตอนเช้านะ
อืม
ปิ้งเขียด
เจียวเขียด
เจ็บ
แจวแจวโอ้
แจว
ให้
เป็นแต่แซ่บยังไม่ได้กินได้ปีนี้นะ
เนาะแซ่บแล้วเจ็บเขียด
ให้ไปหานะ
ลวกผักเนี่ยเนาะ
แมน
ลูกหลานแล้ว
ลวกผักหนึ่งผัก โอ
ก้านเอาบ่
มาเขาให้
้
อืม
ขึ้นไปหาเนาะ
อืม
โอ้กันมันทันได้ออกที่ช่วงเนาะ
อืม
พื้นนี่ก็หาเองบ่นี่
หึ
หาเองด้วยบ่พื้น
เองนั่นแหละ
อืม
อันพัวน่ะไปเผาทานจักปีแล้วก็
ก็ได้สิบปี
สิบปี
อืม
ตั้งแต่ปีสองพันสิบสามแต่
แล้วกะเพราเก่งอย่างนี้เนาะ อืม
เผา
ลูกยังน้อยๆลูกหลากก็หากับถึงขวบปีพ่อนี้ปะ
กลับคืนมาเลย โอ
เผาถ่านก็ส่งเงิน
อืม
้
เป็นลูกบ่จักฮอดพ่อนะ
ส่งคำมาให้ซ้ำเลย
บ่
บ่
มันสงสาร
บ่จักคำว่าแล้วนะเนาะบ่มาจักเทื่อ
ไม่เจ๊ก ไปเผาถ่านแล้วยังบ่ได้มาเทื่อบ่
มาแล้ว
เอ้า
อืม
คือว่าอดได้อดดีแท้
อืมเฮ็ดจังได๋ถ้ามันบ่มีเนาะ
สั้นหน้าพุ่นแหละ
แม่นความ
ชาติหน้าพ่อพ่อกันบ่
เอ้า ไปชาติหน้ามันก็ได้ได้ชาติหน้าเนาะ
กันว่านั่นเนาะ
สั้นหน้าโอ้โหจะได้พ่อกันได้บ่
พอไปเผาถ่านว่าอะไรก็
นั่นแหละไปก็ไปค่อยอุ้ยขาดช้ำ
อืม
อืม
เพิ่นว่าบ่ให้ซีเรียสเนาะ
มันบ่ได้
เลยขึ้นกาตลุกในนิดหน่อยเนาะ
โดยเผาถ่านนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
อันอันหญ้าเจ้านี่เกี่ยวในหน้าเจ้าเองบ่ให้เจ้าเองบ่
เที่ยวน้ำหน้าเองนั่นแหละโดยเล็บมันน้ำไห้น้ำหน้าน้ำมันแล้ว
แม่นแล้วพอได้ใส่เนาะ
แต่มุ่งหญ้าก็คักคือกัน
ไผสิลองไผสิลอง
ลองบ่เจ้า
แป๊บแป๊บแป๊บโอ้ยบ่ลองก็เป็นอยู่
อืมข้อยน่ะเป็น
เขาก็เป็นอยู่เขาก็
เขาก็เป็นอยู่
ข้อยก็เป็น
เนาะ
แม่นบ่สำรวย
บ่เชื่อนะลองลองไปเฮ็ดเบิ่งดู
ตะกี้ก็
เออก็บ่อยากเชื่อว่าน้องเมยเป็นเนาะเฮ้ย
บ่ เนาะ แม่นอยู่
เลย
คำพูดสิว่าอยู่ติ
อันผู้อื่นจะว่าอยู่ข่อย
โอ้ยเขาเป็นอยู่
เพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นอ่ะเพิ่นลองไป
บ่ยันมันสิแล้วไว
เออกี่ตัวกันนะนี่เนาะ
คำสาวบุญตาว่าอันสิเชื่ออยู่ว่าเป็น
เลย
จะเชื่อข่อยเห็นบ่
เชื่อ
แน่แน่นอนเลย
เฮาเฮ็ดเฮาเฮาต้องกิ้วเด้
ไอ้สาบัวค่ำเลย
ชาวบัวนี่
เฮาต้องม้วนม้วนอันทาง
อืมเขาเขาเขา
บ่ได้ดอก
หลังมัน
ผู้เฮ็ดเป็นนั่นน่ะม่วนนั่นความมันนะ
เป็นอยังว่าสาบัว
ม้วนได้ม้วนได้เฮาต้องม้วนได้มันจังมันจังมัน
เฮาประเทศบ่เป็นแล้วก็นั่นไปเพราะมันนั่นนะ
บ่เป็น
จังสิบ่แตก
ลาว
ล่าวก่อน
เฮาล่าวแม่นเฮา
เออม่วนมัน
เขาก็จีอันนั่นก่อนเนาะ
ม้วนเอ้า แม่นเฮาต้องล่าวหรือม้วน
อืม
ไอ้ลอง
งาม
นี่แหละ
มึงเนาะลองมึง
แล้วเขาเฮ็ดเฮาน่ะบ่ได้งามเฮาเฮ็ดบ่เป็นอย่างว่านั่นไป
อืม
บ่ได้มุงนั่นแหละจักสิเฮ็ดนั่นแหละ
มุ่งหญ้าก็เย็นดีเนาะ
เดี๋ยว
อืมเย็นนะแต่พ่อแต่แม่เฮาตะกี้กันเนาะ
เราสิจัด ไว้ให้อยู่ปลายๆหน่อยหนึงเนาะอยู่กลาง
เลย
อันนี้ตอนนี้ก็
แม่นหาไปเฮ็ดมาเฮ็ดใหม่
เอ่อบ่ถือลักกว่าใดเนาะทีละไฟนี่นะ
เราเราเฮ็ดเอ่อลำมันไป
แม่น
อืม
เอ่อ
นำ
บ่เป็น
ครึ่ง
สั้น
บ่นั่นนั่นจัง
ครึ่งกันเนาะ
นำมันสั้น
แม่น
เอ่อมันมุงยืดบ่ได้เนาะ
เขาให้พอดีบ่
เลยลำมันยาวโพดแล้วว่า
ต้องเฮ็ดเองตั้งเองนะ
บ่เอ้ต้องต้องให้มันลงอีก
นั่นแล้วก็คือว่า
อืม
กันเลี้ยวหาผู้ชาย
ครึ่งหนึ่งได้ลุง
โดย
อยากมาให้กับบ่มานั่นนี่ก็บ่เห็นผู้ชายอย่างไรให้ก็มานั่นไหนก็ได้
อยากอยากได้สิ
ใช่กันเนาะ
มาตั้งให้ก็ได้เออ
โดยโดยโดย
เปิด อุตส่าห์เปิดใจได้กันยังผู้ชายกันยังย่านเนาะ
เนาะ
บ่ได้ย่านนะเขามันบ่มี
เปิดใจว่าเพิ่นน่ะ
โดย
ผู้ชายมานำมันนี่นะ
อืม
ผู้ชายผู้ใดอยากมาไพ่หญ้าซอยขึ้นก็มาเด้อว่ะ
ข้าวไฟบ่เป็นซะ
รับรับได้อยู่บ่คันเพิ่นสิมาจีบมาหยังจ้ะ
ได้นั่นแหละเนาะ
ไอ้ที่
พอแต่ว่า
ทำตู้พายรับได้บ่
คุ้ม
ทำกับตู้พายกันแต่ว่าเราอยากมาซอยอยู่บ่จ๊ะเนาะ
เรา เราบ่ฮู้ฮอดตู้พายนะเดี๋ยวนี้
จะบ่ได้ฮู้บ่
บ้านเหรอ
เขาก็หยอกกันหนึ่งกันงงเนาะ
พอหยอกเพิ่นบ้านสีไรนี่แม่
อืมชีวิตไรเอาพิษให้เราเองให้เรามา
ในตู้ไพ่นะ
บ่ว่าอย่าได้
โดยปีทุกฝ่ายทั้ง
มีเพชรมีลายได้นี่ได้
ลาคอมและทั้งสาวกองพร้อมและ
เอาหมกพริกกันนะใหายโอ้ยเพชรกะ
เนาะ
โอ้ยเพชรกะเอาเพชรใหายโลด
มันจะ มันจะเพชรกักเนาะ
แม่น
ก็มันจะบ่เพชรแม่นบ่
เลย
อืมเราบ่ฮู้จักตู้ไพ่ซ้ำเนาะกระบะกระบอกแล้ว
แม่น
คนบ่เคยไปที่ไหนเนาะ
เออว่าหยอกได้ซะเด้อ
บ่ได้เบิ่งเขาโทรศัพท์เนาะ
คนดังได้นะ
คนดังได้ตู้ไพ่นะ
ง่ายๆเราก็
ได้เมียเด็กน้อยผู้
หาไผหญ้าให้ขึ้น
จักเนาะ
หาคนมาไผหญ้าซอยหั้นนะ
ฮึ
อืม
คนเราก็ไวตึกอยู่ได้เนาะได้มือหนึงจักไพ่จะเห็ด
อืม
ก็ได้ชามก้านมันเนี่ยเมื่อยแล้วก็ไปนอนอยู่
คำตั้งเฮ็ดดีดอกก็ได้หลายอยู่เนาะ
จังไรบ่ได้นั่นบ่ฮอดดอกตะกี้ก็ห้าหกก้าน
ได้ละสิบ บ่ฮอดบ่ โอ
เมื่อยได้ก็ยา
้
เมื่อย
เนาะ
บ่แล้วเห็ดแบบไวปับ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 เลยบ่ได้
แล้วก็เช้า บ่ไหวบ่ไหว
โอ
พัฒนีไหวนะ
้
ก็พักผ่อนเนาะ
มันก็เบิดไว
พักผ่อน
เมื่อยแล้วก็พัก
มันก็เว่าไปสิดอกพี่น้อง
กับไรกับมันดีเนาะไรไรไอ้เป็นกบนี่เนาะ
แม่น ตำศาสตร์กันยังได้แม่น
เป็นกบ
ได้นั่นแหละ
เป็นก็
กบอันเขาปลูกนะ
เออถ้าเขาต่ำ
แม่น
อืมโดยโดยโดย
ชาติได้
แม่นก็ตำศาสตร์
เห็นเฮือนเขาเต็มเขาได้
นี่แหละคือว่ามันอยู่เดียว
เขาต่ำชาติเหนียวค่ะคือเพียงแน่นๆหนาก็หนาก็จะว่า
งานขาด
อืม
มันก็งามไปอย่างได้อันใดก็เขียวหญ้าก็เขียว
อืมบ่บ่บ่เห็นเลยนะ
นี่
บางคนก็จะเอาเชือกฟางเนาะ
อืมเชือกฟาง
อืม
ซื้อฟางก็ได้คือกันเนาะมันคือกัน
แล้วก็ตอกอืมได้เครืออย่านาง
อืม
นี่นะ
นี่เฮาไปบ่ได้ไปที่ไหนเนาะไปดงไปป่าก็บ่ได้ไป
โอ้เคยยังนั่งก็ใช้ได้บ่
ได้เครืออย่านางแห่งเหนียวคักเนาะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แล้วบ้านบ้านเราบ่เคยใส่เนาะ
อืมโอเค
มันนั่นแหละที่ก็มีแต่เครืออย่านางนะ
อืม โดย
รีบค่อย
เดี๋ยวนางมาแต่ใช้ขี้ยาวแท้
ฮะ
คือว่า
ยาวได้หมองมันงามเนาะ
บ่ ขี้ลายแท้
แม่น
แม่น
บ่อึดได้กันคือบ้าน
บ่อนได้
คือว่ามีแต่เป็นพุ่มๆ
พี่พินเนาะ แถวรักษาหกกันเลย
อื
นี่คือกันนั่นแหละไปหาจกไปหาแย่เอายังวะ
มโดยโดย
อืม
มันบ่ได้เป็นลานเนาะเพราะแนว
อืม
หาจกมันแถวทงไห่ทงนา มันป่าน้ำดอนน้ำบ่อนงัวบ่กินควายบ่กินนะ
โอ้
มันก็ยาวแน่
โดยโดย
ทำเป็นด้านนี่ก็เกี่ยวไปด้วยเนาะ
อืมก็เป็นลานให้คักแล้วเนาะออกเกี่ยวนะ
อืม
ให้สิได้ลายแล้ว
อืม
เกี่ยวกับเกี่ยวเองติ
เกี่ยวเองนี่แหละ
กระสร้างได้เวลาสร้างก็สร้างเองบ่หญ้านี่ก็ต้องมีช่างใด
โอ้ยเกี่ยวแล้วก็นะเกี่ยว้
โอ
ได้แล้วก็เต็มกำแล้วก็เอาเกี่ยวนะช้างช้างช้างสลั่นสลั่นแล้วก็
โอ้โดยโดยสลันไปเลย
อืม
อืม
มันบ่หลายได้จ้ะมันบ่ได้เป็นลานเป็นลานอย่างว่าชีนั่นแหละชีช้างนั่นข้างแน่นะ
จ้าจ้าจ้า แม่นๆ
เอาคูปีบ่
โดย เอาเกี่ยว ย่านะ
แม่น
คู่ปีอะไรอ่ะ
อืม
อืมปีเนาะ
แบบในสวนเฮาเองบ่หรือว่าจั่งใดนะ
ว่าหนาไปจกเอาน้ำป่าน้ำดอนน้ำไหนะน้ำนานะ
อืม ที่เกิดธรรมชาติ
นาพอเราไปหาเก็บเอาเออไปหาจกเอา
โดย
อืมเพิ่นเพิ่นบ่ได้ให้บ่ได้ว่าเนาะ
บ่นะตอนนี้มันบ่หลักกำลังเถื่อกับบ่ฮอดบ่บ่ได้กำจำนะ
อืม พอจังว่าบอนไผ่หลายเนาะแบบเฮ็ดยอมๆ
อืม อืมที่ว่ายอมยอมเอา
โดย
เวเวลาฝนตกบ่รั่วบ่หยังบ่มันบาง
ก็บ่ฮู้แล้วว่าเนาะ
โอ้โอ้ว่าเราซ่อนมัน
ผู้หญิงเฮ็ดก็ยังว่าผู้หญิงเฮ็ด
อืมแม่นๆ
อืม
แต่จักมันสิเป็น
อยากได้อยู่
ถ้าเฮ็ดสำได้
อะไรแล้วนะ
เนาะอัน
ก็โอเคเฮ็ดสำนั้นได้ก็เนาะ
ผู้ผู้ชายอยากอันนั่นบ่อยากได้มาช่วยอยู่บ่
อยากได้แล้วคันบ่เฒ่าคันหนุ่มๆเนี่ยก็อยากได้อยู่คันเฒ่าแล้วก็
อืม
จักสิเอาไปเฮ็ดเพียงคิดว่านะ
แปดสิบพุ่นแหละ
โดย
ว้าอย่าไปเฮ็ดเพียงนี้นะต้มข้าวให้กินบ่เอาได้
มาดูแลกัน
บ่เอาบ่แปดสิบ
หือ
เอา
หวัง 40คืออยู่
แปดสิบบ่เอาบ่
แปดสิบส่งข่อยสิบ่เอา
40 กว่า
โอ้ยข่อยนะ
อืม
no I no
บ่
ข่อยนั่นบ่เอาเลยแต่แม่บ่ฮอดแปดสิบก็ยังเปื้อๆป้าๆแม่เฮากันเนาะ
สำอายุอันนั่นเด้สาสิบ สิบห้า
เลย
อืม
แปดสิบสิซ้ำใดเนาะ
เช้านี่เด้สา
เลย
ฮะอายุสิบห้าหรือว่าเช้าเด้
อืม
ว่าดอกน้อยเกินไปเขา
น้อย
เกินไปกับสั้นรุ่นลูกเนาะมันเกินไปพ่อเนาะ
ก็จะบอกเนาะเฮาก็เฒ่าปานนี้แหละเนาะ
ไข่ยายังบ่ได้ดอกสำนั้นน่ะ
จำได้จะพอดีนี่
สี่สิบเนาะสี่สิบห้าสิบเนาะ
บ่ประมาณห้าสิบหกสิบลงมาได้อยู่ทางแม่เพิ่นนี่เนาะเพิ่นก็เท่าไรก็กิน
อืม แม่นอยู่ อาทิตย์แปดสิบนี่เฮาก็เว้าหยอกเราซื่อๆ
สี่สิบเจ็ดว่าจะว่าแม่
มาหยอกกันเนาะ
แม่น
เออทำได้สี่สิบเจ็ดห้าสิบกว่า
สักห้าสิบสาเนาะ
โดยโดย
ห้าสิบปลายก็ได้อยู่
เออ ทางทางเฮาก็บ่มีของต้อนของฝากเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
เอา แปดสิบยัง
โดย
โดย
ก็
อยากนั่นเนาะแม่ความเราอยู่ดอก
ให้คิดน้ำใจเด็กหน่อยเด้อแม่เด้อ
โอ้
มีแต่ว่า
แม่น
เป็นหยังดอก
เป็นกำลังใจให้เนาะตาไวๆ
โดย
แม่น
เศร้าให้สู้ๆเนาะ
อืม
แม่น
อยากดีให้อยากเช่าแหละอยู่ไปก็จักสิว่าเพียงได้
ผัวกับบ่มีเนาะ
โดย
นี่
ลูกก็สาม
โดยโดยโดย
แหละ
คนก็ไปทางไปทางมันเพิ่นว่า
แม่น
อยู่เพื่อนกับไผสัน
อยู่กับลูกชาวผู้ที่ชอง
ลูกก็ยังน้อย
อืม
กับลูกหลาสองคนอยู่นำน่ะ
ยังบ่มีครอบครัวอยู่เนาะ
โดย
อืมอืมอืม
ถ้าแม่ไว้ซื้อกินนะแม่เด้อ
พอได้ปากได้คุยเนาะ
อืม
โอ้ยสาวบ้านก็สิมีน้ำจิตน้ำใจให้เพิ่นนี้น้อยๆ
เลย
แม่น
พอได้เพิ่นได้ซื้อกินเนาะ
แม่นซื้อยาพาราพาลือไว้
แม่น
ดีมีแห้ง
ติดเรือนติดชานเนาะ
โดย โดย
โอ้ยบ่นก
โดย
อืม
รับคนนะอ่ะอยู่ดีมีแห้งที่เจ้าก็ได้ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยไปมา
มีแต่นี้
โดย
นา
เบิ่งหาส่องเนาะ
โดย
นั่นแหละเนาะ
สาธุเนาะ
นี่ก็ทางขอโคหน้าเนาะ
มา แม่ เนาะ
ก็ได้
โดย
ครั้งแรกเลย
มีน้ำจิตน้ำใจให้ทาง
ให้ขึ้นพอได้ซื้อยาซื้อหยังให้ได้เนาะ
อ่าสาวกล้องว่าซั่นซะเนาะอะ
เจ้า
สิบพันกีบโดย
อยู่ดีมีแห้ง
ช่วยกันพูดได้นิดหน่อยเนาะ
โดย
โดย
ก็ได้พอให้ขึ้น
พันห้าสี่พัน
ก็สิได้ร่ำลาขึ้นนะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่น
สิได้กลับบ้านนะเฮาก็ได้
โดย
แค่เพิ่นชาบัวเงินในเพิ่นก่อน
อืม
โดยยังเหลือสาบัวเนาะ
โดย
แม่น
แม่นน้ำจิตน้ำใจ นี่เด้อแม่เด้อ
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
โดย มีแฮง
โดย
ไปหญ้าก็ได้หลายๆ
โดย
ให้สาธุให้จักแหละบ่หลายดอกมันเมื่อยแหละก็คือว่าหั่นแหละ
อืม ชาวไวๆเนาะ
โดย
เลย
เมื่อยแล้วก็นั่งเช้านอนเช้า
ก็ขอให้เซาไวๆ
จ้ะ
เลย
เทื่อเจ้าว่าจะไปมานายังบ่ฮอดนายังว่าอยู่
เลย
อืม
อืม
ไปน้อยหนึ่งมันก็เมื่อยแล้วเช้าว่าว่าว่าเขาบัดเมื่อยแล้วก็ได้คือใจสิขาด
เฮ็ดนาปีนี้ได้จักสอบแล้วแม่
เลย
ได้30กว่าชอบเนี่ย
อืมกุ้มกินอยู่บ่
บ่เคยกุ้มจักเทื่อนะอึดคู่ปี
อืมหน้าบ่หลายบ่
ก็มีแต่
หน้า
ด้วยนะ
ได้ชื่อบ่ได้
บ่หลาย บ่ได้
หน้า
ชื่อกิน
ซื้อไปรับ
บ่หลาย
อืม
กิน ได้แล้วก็ไปขายเพิ่นคืน
ไผพาเฮ็ดน่ะ
โดย
เคยหั้นแหละพาเฮ็ดก็ได้
โอ
โอ้อยู่กับลูกสาวบ่
้
เออ อยู่กับลูกเช้าผู้ใหญ่อะ
เออ
อืมอืม
เพิ่นไปใช้ซะเดี๋ยวนี้นะ
ลูกสาวก็ไปหากินหาอยู่นี่แหละลูกสาวก็ได้
อืมบ่ได้ไปทำงานไทยเนาะ
บ่แล้วอยู่นำแม่นั่นแหล้ว
ถ้าเพิ่นไปทำงานนี่โอกาสอยู่เนาะแม่เนาะที่สิว่าหาเงินหาทองให้แม่ผ่าตัดเนาะ
อืม อืม
อืมเพิ่นก็บ่ได้ไปใส่
นี่บ่ได้ไปใส่
บ่ได้ไปใช่แล้วอยู่นำแม่นะ
คันสิไปไปป้าแม่เนาะอืมเป็นกำลังใจให้เด้อคุณแม่เด้อ
ไปไปกินฮอดแม่ โอ้ย
อืม
เออ
จั่งใดก็สู้ๆเนาะ
เช้าไวๆทางเฮาก็สิได้
สา
แม่น
ขอตัวเมื่อเนาะ
แม่น
เฮาก็
โดย
หลายบ่อนไปแม่เอ้ยเด้อ
โดย
โดย
อ่าสบายดีเด้
สบายด
โดยสบายด
อ
สบายดี
ี
โดยโดย
โอเคน้องแฟนพี่น้องเนาะคือทางเฮาก็ได้มาสอบถามเพิ่นเนาะก็มื้อนี้ก็มากันหลายคนหลายช่องอยู่เนาะมื้อนี้เนาะแฟนพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้น้องพลอยก็ได้โอลมกับเพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะคือทางเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ไปผ่าตัดเนาะก็มีแต่ไปตรวจแล้วก็ไปซื้อไปเอายามากินเนาะแฟนพี่น้องเนาะโดยคือทางเพิ่นก็กินยาพอบรรเทาเนาะทางแม่เพิ่นก็เนาะโดยก็น่าสงสารเพิ่นอยู่เนาะผู้ใดอยากจะช่วยเหลือเพิ่นหรือว่าอยาก ผู้ใหญ่ใจดีหรือผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่อยากจะช่วยเหลือเพิ่นก็สามารถติดต่อมาทางทีมงานเฮาได้เนาะหรือว่าทางใดก็ได้เนาะโดย หรือว่าสิทางน้องพลอยก็ได้เนาะทางทีมงานเฮาก็ยินดีที่สิเป็นทางสะพานบุญให้น้องพลอยพี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็สิขอตัวเดินทางกลับบ้านเนาะน้องพลอยเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ FC น้องพลอยหลายๆเนาะที่ฮักแพงน้องพลอยตลอดมา และเบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็สิขอตัวลำลาเนาะก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี。